อ่ะพบกันกับเช้าวันที่สิบสองนะครับผม ใครที่ตามลาวนะลาวเอ็กซ์ตร้านะเช้านี้ก็ รีบเลยนะครับเมื่อวานนี้รู้สึกว่าเอ็กซ์ตร้าเราจะผ่านนะครับผ่าน เอ็กซ์ตร้ามาที่แปดหนึ่งเนาะครับ เข้าตัวนี้นะครับตัวกลับเนาะ เข้าหนึ่งแปดตรงๆนะครับออกล่างหนึ่งแปดเลยเนาะ เช้านี้นะใครตามลาวเช้าได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวเอาเอ็กซ์ตร้าให้ก่อนเลยเนาะ นี่เอาเอ็กซ์ตร้าให้ก่อนนะครับ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> hd เมื่อวานก็ผ่านเนาะแปดหกเออ แล้วก็มี ไม่ผ่านแค่สามัคคีนะครับสตาร์เราผ่านนะบนล่างนะครับเมื่อวาน หกสามเจ็ดสามเจาะโอ้ยเมื่อวานเจาะมาดีนะครับเอาเอ็กซ์ตร้าเช้านี้เลยนะครับ เอ็กซ์ตร้าดูก่อนเมื่อวานสามรอบผ่านนะครับ อ่าสวัสดีครับอาจารย์ปัญญาไหลงามนะครับผมคุณนัท ณัฐพัฒน์บอกว่าสวัสดีค่ะ <laughs> เอออ่ะวันนี้มาดูเอ่อจานก่อนนะครับ วีเมื่อวานนี้ปวดหัวกับ <laughs> ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาเจาะเก้าสามออกแปดสามนะครับ ชอบตามตูดมานะครับแปดสามงวดก่อนผมเจาะไว้เนี่ย พอไม่มองนี่มาเลยนะครับเอาเอ็กซ์ตร้าก่อนนะใครที่ตามเอ็กซ์ตร้าสำหรับเช้านี้นะครับ เช้านี้เอ็กซ์ตร้านะครับจะเด่นไปที่ เก้าสิบนะครับนะเออใครจะไปลงทุนก็รีบเลยผมให้เก้าสิบนะครับ เช้านี้แปดโมงครึ่งนะครับ เก้าสิบตัวเจาะนะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดครับ เก้าแปดครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดแล้วก็ ศูนย์แปดนะครับแค่นี้ ส่วนสามตัวมองไปที่ แปดเก้าศูนย์นะครับน่าจะเป็น ตัวนี้ เด่นที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์แปด เก้าแปดนะครับ ตามนี้ครับสำหรับลาวเอ็กซ์ตร้าเช้านี้นะครับก็ ไทย เอฟ ซี ทุกคนที่รุ่นเช้านี้นะครับ <laughs> อาจารย์ปัญญาก็มานะครับ เอออาจารย์ปัญญาเป็นไงบ้างเมื่อวานเราพัดเรารอดไหม <laughs> เอ็กซ์ตร้านะครับแล้วก็จะมีเอ่อ อะไรต่อ นะเสียงมีนะครับ ไปดู hd นะครับผ่านไปที่ hd hd นี่วันนี้ผมให้เด่นไปที่ ห้าหก นะ hd ห้าหก นะครับ ตัวเจาะ ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ครับ แล้วก็มี หกสอง หกแปด หกหก แล้วก็หกเจ็ดนะครับ สามตัวนะผมมองไปที่ ห้าหกสองนะครับ ชุดเด่นหกสอง ห้าสอง ห้าหก เอ่อเมื่อวานออกหกแปดวันนี้ก็เจาะหกแปดเหมือนเดิมนะครับ ก็ระวังหกหกเบิ้ลครับ ห้าสอง ห้าหก หกสอง แล้วก็หกหก นะสำหรับ อาจารย์ปัญญาบอกลาวสตาร์วันนี้ผมเด่นหนึ่งสองโอ้อาจารย์ปัญญาให้เด่นหนึ่งสองนะครับลาวสตาร์ โอ้สวยงามนะเอออาจจะ อาจจะชนกันนะรอดูนะครับอาจารย์ปัญญาน่าจะเจาะแค่ในกลุ่ม สามัคคีนะครับสามัคคี <coughs> สามัคคีนี่สามวันดีสี่วันเข้า <laughs> สี่วันไข้นะฮะช่วงนี้ สามสามัคคีวันนี้ผมให้เด่นไปที่เอ่อ เก้าสองนะครับ สามัคคีเขาจับบนล่างแบบต่างเพื่อนนะเออ จะเจาะยากนิดนึงเก้าสองนะครับ ก็จะมี เก้าสอง เก้าห้า เก้าหกครับ เก้าแปด สองห้า สองหก สองแปด นะครับสามัคคีวันนี้สามตัวผมมองไปที่ เก้าสองห้านะครับก็จะมีสองห้า สองหก เก้าสองครับ เก้าสอง เก้าหก ตามนี้ นะครับ <coughs> ส่วนลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์วันนี้ ลาวสตาร์นะครับ จะเด่นที่ ชนกันนะครับ ของอาจารย์ปัญญาไม่รู้เจาะชนหรือเปล่า เอออ่าลาวสตาร์ผมให้หนึ่งสองนะครับเหมือนกันครับ นะหนึ่งสองส่วนเช้าใครจะลุ้นก่อนเอาเอ็กตร้าไปก่อนนะครับเอ็กตร้านี่แปดโมงครึ่งเลยนะก็ เร็วกว่าเพื่อนนะครับลาวสตาร์วันนี้นะครับผมให้เด่นหนึ่งสองตัวเจาะมีอะไรบ้างครับก็จะมี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าครับ สองหก สองเจ็ด สองแปดสองเก้าครับง่ายๆเลยนะ ตามนี้รันไปขอให้ออกเหมือนเมื่อวานนะหกสามเจ็ดสาม เอ่อ สามตัวนะผมมองไปที่ แปดสองหก นะเม็ดเดียว ลาวสตาร์นี่ก็จะ ตัวเลขเหมือนจะใกล้เคียงกับตัวนี้เพราะฉะนั้นมองไปที่แปดสองหกนะครับ สองแปด สองหกครับ หนึ่งหกครับ จุดเด่นเขานะ อืมอีกตัวหนึ่งนะครับอาจจะเป็นสองเจ็ดเพราะเมื่อวานออกไปที่สองเอ่อสามเจ็ดแล้วนะครับ อ่าตามนี้ครับสามตัวแปดสองหก อ่ะ วันนี้ลงเป็นแบบไลฟ์สดให้เลยนะกลัวไม่ทันเอ็กต้ากันสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามเอ็กต้านะครับ เอ็กต้าเช้านี้ตามนี้ครับผมลาวสตาร์ จะเป็นอย่างลาวสตาร์มีชน <laughs> เออ อ่ะมีชนนะครับก็ จะปัญญาน่าจะเจาะแค่ในกลุ่มใช่ไหม เนาะ อ่ะตามนี้ครับผมลาวสตาร์ เนาะเดี๋ยววันนี้ผมลง สูตรเลขสี่ทิศลาวพัฒนาให้เลยนะเมื่อวานสูตรเลขสี่ทิศผมมานะแต่ว่าตัวจับผมพลาดแปดสามอีกแล้วนะครับ คือ ผมมองข้ามช็อตไปอ่ะ มันชอบตามตูด <laughs> เออเวลาเราเจาะมันชอบตามตูดเรามาเหมือนว่าเราเจาะอนาคตเผื่อ อีกงวดหนึ่ง <laughs> เออ เจาะเผื่ออนาคตใช่ครับโอเค นะ ก็ตามนี้นะครับสำหรับใครที่ตามวันนี้มาแบบ สั้นๆนะครับว่าเจาะเฉพาะ เอ็กซ์ตร้า hd สามัคคีลาวสตาร์เดี๋ยววันนี้อาจจะมีเจาะ เอ่อลาวพัฒนาให้เลยนะครับนะอาจจะพูดคุยกันยาวกว่านี้ อ่ะขอตัวไปทำคลิปฮานอยก่อนนะครับสำหรับ ไลฟ์นี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ